ลอดท้องช้างนะครับ ต่าง ไม่เคยเจอช้าง แห่กันมาลอดเลยนะครับ ผมดูนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้นะครับคำหมื่น ช่วงเย็น รู้สึกว่าจะโชคดีนะครับ เพราะว่า มาเจอหมู่บ้านที่ไม่เคยเจอช้างมาหลายปีมากเลยนะครับ แห่กันมาลอดท้องช้าง พูดง่ายเหมือนแตกบ้านมาเลยแหละครับ ต่างเห็นต่างตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ตื่นเต้นนะครับ พากันลอดสะเดาะเคราะห์เสริมดวงเสริมบารมีพึ่งพาบารมีสัตว์ใหญ่นะครับ เป็นการลอดที่ แบบว่าต่อแถวกันเยอะพอสมควรนะครับผม ภาพนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือลอดแบบ เจ็ดแปดครอบครัวเลยนะครับผม เยอะเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ เริ่ม ก็เริ่มทีละครอบครัวนะครับ ดีใจนะครับผมดีใจวันนี้ที่คำหมื่นนะครับ มีคนรักคนเมตตาเยอะนะครับ ขอให้เป็นแบบนี้ทุกๆวันนะครับขอให้มีแบบนี้ทุกๆวัน ในช่วงเช้าเราก็ไม่ได้แล้วนะครับ ช่วงเย็น ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับ วันนี้เช้าไม่ได้เย็นก็ยังมี คนที่อยากจะลอดท้องช้างนะครับผม ดูครับผมวิ่งมาแล้วนะครับผม ต้องรอนะครับผมต้องรอต้องรอเพื่อจะยกครูแต่ละรอบนะครับ แต่ละรอบ เป็นแต่ละครอบครัวแต่ละครอบครัวนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ วิธีการลอดท้องช้างก็คือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชคเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งอย่างนะครับ พึ่งพาบารมีสัตว์ใหญ่จะได้โชคนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมวันนี้นะครับ ดีใจนะครับ ผมดีใจ คำเหมือนก็นิ่งเลยนะครับ เป็นงานมากๆเลยนะครับ ผมเป็นงานมากๆเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ ผม ตอนนี้เราจะรอดแบบ สามครอบครัวพร้อมกันเลยนะครับ ยกขันดอกขันดอกไม้ ครั้งเดียวก็จะรอดพร้อมกันเลยนะครับ ผม เข้าไปแล้วนะครับ ผม ครับ ดูนะครับ ดูนะครับผม เป็นภาพ ที่ประทับใจนะครับ ผมคำเหมือน อ่า เริ่มจะมีคนรักคนเมตตาเพิ่มขึ้นนะครับ ผม ทั้งหน้าจอแล้วก็ ในหมู่บ้านนะครับ
สาธุสาธุสาธุ เรื่องง่ายๆแล้ว
เนาะตัวใหญ่เนาะ
วันหนาดาเลยเดี๋ยวนี้นะ
จับก่อนเลยรถ
เอาไอ้อันนั้นมันก้อยเกี่ยวข้อตรงนี้ได้แดง
อ่ะหนึ่งสอง
เอามือออก
เอานิ้วไทยเอานิ้วไทยเนี่ย เอานิ้วไทยอ่ะไปนู่นนะไปหันหน้ามาให้นะ ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานเอาเอา
อ่ะดูกล้อง
ไม่ต้องไป
รอดกล้ารอดมา
กล้าไม่ได้กล้า
เอาเดียวเดียว ยิ้มค่ะ
เก็บ อ่ากินกล้วยกินกล้วยเร็วเก็บเก็บสูง เก็บเก็บ กล้วยเยอะนะครับผมมีกล้วย เก็บ โอ้กินไม่ทันนะครับเคี้ยวไม่ทัน สูง เก็บสูง เก็บสูง ครับผม ขอบคุณครับ ตอนนี้คำหมื่นก็จะได้รอดอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าช่วง ขณะที่รอ อ่าเก็บดอกไม้ ยกคูนะครับ คำหมื่นก็ต้องกินรอก่อนนะครับ กินหญ้ากินหญ้ารอก่อน เพื่อจะไม่ให้เสียเวลาได้เลยนะครับ ต้องเพิ่มน้ำหนักตลอดนะครับ กินรอก่อนนะครับ กินหญ้ารอหญ้าสวยเลยนะครับ ผมนี่ครับ ไม่ได้ฉีดยานะครับ เดี๋ยวผมจะให้สังเกตนะครับ ผมจะให้สังเกตตอนที่คำหมื่นยังไม่ได้ยกขัน ไม่ได้ยกคูนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยกขันไม่ได้ยกคูเขาจะกระดุกกระดิกอยู่นะครับ ยังไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตอนที่เขา ยกคูนะครับ ว่าเขาจะนิ่งแค่ไหนนะครับ ดูนะครับ นะครับ น้องไผ่กำลังทำพิธีอยู่นะครับ คือเราจะขอ เราจะบอกกล่าวก่อนนะครับ ให้คำหมื่นได้รู้ก่อนว่าเราจะทำพิธีนะครับ ครับผมถ้าเขารู้แล้วเขาจะเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ้าวนะครับ ดูครับผม สังเกตได้เห็นเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลย ถ้าเรายกคูแล้วนะครับ เขาจะนิ่งเลยนะครับ เหมือนว่ารู้จัก รู้งาน เหมือนเขามีสัมผัสพิเศษนะครับ เวลาเรายกคูนะครับ
ที่ไม่บอกอีกคิวอยู่ไปไปเมืองกันเมืองกันเมืองกัน โอ้ ไปได้
อ่าเรียบร้อยนะครับผม ครับตอนนี้นะครับ แวะมาอีกบ้านหนึ่งแล้วนะครับ ลอดท้องช้างนะครับ
ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเรื่องคุณเจ็บจะได้คบไข่จะมี ก็จะได้กระเด็นที่เรื่องลุงเรื่องอยู่ดีมีแห้งลูกเต้าเลี้ยงง่ายไว้ อ๋อทุกคนมากับมากับมา
ครับผมก็ เจอแล้วนะครับผมเจอแล้วผู้ที่อยากจะเสริมดวงเสริมบารมีอยากจะพึ่งพาบารมีคำหมื่นนะครับ ก็เอาลูกน้อยลอดท้องช้างเพื่อจะได้เลี้ยงง่ายๆตัวไวๆ นะครับ ให้บารมีพญาช้างสารช่วยปกปักรักษานะครับ เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับ ดูนะครับผมเป็นงานมากๆเลยนะครับ ปกตินะครับถ้าคนไม่รอดก็จะกระดุกกระดิกนิดนึงกระดุกกระดิกหาของกินนะครับ แต่พอว่ามีคนลอดท้องช้างทำพิธีเท่านั้นแหละครับ เราบอกกล่าวเราขอเข้ามาเรายกการดอกไม้ขึ้นเท่านั้นเอง นิ่งเลยนะครับนี่นะครับสาธุ
มันจะสามารถประกันเนี้ยก็
นั่นเด็กน้อยๆนั่นเด็ก ตัวแม่ติ นั่นเด็ก โอ้นั่นเด็กเออนั่นเด็ก เออจะมาลด มันมันผี